และนี่แหละค่ะพอฝนแรงนะคะ ทุเรียนนะคะใบนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูนะคะเนี่ย ร่องลึกเลยนะคะเวลาฝนตก อันนี้เพิ่งจะซาเม็ดลงนะคะก็เลยพาเพื่อนเดินมานะคะ เดี๋ยวมาดูน้ำในสระกันนะคะ นี่ค่ะ น้ำยังไม่ล้นสระนะคะ ยังไม่ล้นนะคะปีนี้ แต่ก็ใช้ได้นะคะ โอ้โหปลานะคะ ปลากระโดดลงมา ตุ๊บๆเลยนะ นี่มาดูฝั่งนี้กันนะคะ นี่ค่ะทาง ปากท่อนะคะตรงนี้ นี่ค่ะ ปลาจะกระโดดมาอยู่ตรงนี้ นะคะ นี่นะคะ ปลาก็จะมาอยู่ตรงนี้เยอะนะคะ เห็นไหมกระต๊อบหลังนี้สบายมากๆเลยค่ะ ดีมากนะคะนอนสบายค่ะ ตรงนี้สบายมาก ดูนะคะเนี่ย ทางเข้าสวนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนผักนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะสบายไหมคะเพื่อนๆ ปลูกตะไคร้เอาไว้นะคะ นี่เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะผักสวนครัว นะคะ ผักสวนครัว ที่ขนำน้อยนะคะกลาง ไร่นะคะ นี่ค่ะ ถั่วพลูนะคะนี่ ออกฝักเต็มเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ มะเขืออะไรเต็มหมดเลยเนี่ย นี่ค่ะ มะเขือบ้างพริกบ้างเต็มหมดเลยนะคะนี่ค่ะ ของกินเพียบนะคะอยู่ที่นี่นี่ค่ะ เยอะมากนะคะ มะเขือเต็มค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ของกินเพียบเลยนะคะ ปลูกผัก นี่เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้คือบวบงูนะคะกำลังเลื้อยนะคะ อันนี้พี่ชายเขาเป็นคนปลูกนะคะ ดูถั่วพลูนะคะ ขึ้นสวยมากเลย นู้นถั่วพลูเต็มเลยนะคะเนี่ย นู่น นี่ค่ะและนี่คือบวบนะคะ เป็นลูกแล้วนะคะเนี่ย นี่ บรรยากาศสุดยอดไหมคะ บรรยากาศสุดยอดมากๆค่ะ นี่ค่ะ โล่งนะคะ โปร่ง นี่ค่ะ มีทุกอย่างนะคะของกิน นี่ค่ะ ถั่วพลูนะคะ มีหมดเลยนะคะ นี่ถั่วพลูนะคะ และลัดเข้ามาเข้าสวนนะคะ ดูนะคะเนี่ย ความที่ฝนตกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตา ในสวน นี่ค่ะ ดูนะคะ ดูผักนะคะ เป็นสวนเลย และนี่ค่ะ บัวคัญชรหรือเขาเรียกผักอะไรนะคะ เยอะเลยนะคะ เต็มสวนนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ เยอะประมาณนี้ ยังไม่มีใครเก็บเลยนะคะ เยอะมากนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ